สวัสดีค่ะ พามาเก็บเคลแต่ต้องเก็บแบบรีบๆนะคะ เขาจะไถทิ้งหมดแล้วเห็นแล้วก็เสียดายค่ะ เห็นไหมตรงนู้นเขาก็เริ่มไถทิ้งแล้ว เขาไถทิ้งกระหล่ำดอกก็ไถทิ้งแล้วโอ้เขามาปัดเขามาปิดเครื่องแล้ว มันเหลือเวลาอีกแปดนาทีค่ะ เขาจะเขาจะปิดฟาร์ม เขาจะปิดฟาร์มเมื่อกี้ไปเก็บถั่วลิสง เคลนี่หวานค่ะ ถึงได้แปลกใจว่าน้องเขาบอกว่าใช้แกงแทนขี้เหล็กได้ยังไง ส่วนอันนี้เป็น อันนี้เป็น กระหล่ำดอกสีส้มค่ะ เก็บให้ดูไม่ได้นะมันหักไม่ได้ มันหักไม่ได้เลยค่ะ โอ้หักได้หักได้เออหักได้ค่ะ หักได้ อุ้ย หล่น เดี๋ยวก่อนนะคะ มันหล่น วางไว้ตรงนี้ก่อน เสียดายมากเลยค่ะ เพราะเขาไถทิ้งหมดเลย <laughs> สวยดีค่ะ สวยดีดูสิ กระหล่ำอันนี้กระหล่ำดอกสีส้ม มีกระหล่ำดอกสีส้ม ส่วนอันนี้ไม่รู้อะไรนะคะ เนี่ย เนี่ยเหมือนหัวผักกาดค่ะ เขาจะรอ แล้วก็ เขาคงเขาปิดเครื่องปั๊มแล้วเขาคงรอบอกให้ ให้เราออกไปค่ะ ไม่มีใครค่ะไม่มีใครมาเก็บเลย มีมาเก็บอยู่ คงไม่ได้เก็บให้ดูแล้วนะคะ มันล้นมือ เอาของไว้ในรถค่ะ ดูสิ เห็นแล้วเสียดาย นู่นน่ะทางฝั่งนู้นก็เป็นกะหล่ำนะคะ ฝั่งนู้นนะคะเป็นกะหล่ำส่วนอันนี้เป็น แต่เคลเนี่ยหวานฮะ หวาน โอ้โห น่าเสียดายอ่ะ กะหล่ำไอ้ผักกาดหัวแน่ๆเลยเนี่ยค่ะ ที่ยืนอยู่เนี่ย ที่เดินอยู่เนี่ยเป็นกะหล่ำดอกสีส้มกับสีม่วงนะคะ ที่เก็บให้ดูเมื่อกี้เป็นสีส้มค่ะ <laughs> เขาคงเขาคงรอเราค่ะ โอ้คิดถึงปีหน้านู่นแหละค่ะ ถึงจะได้ถึงจะได้มาดู พามาดูพามาชม เสียดายมากเลยอ่ะ เลยได้เก็บให้ดูเท่านี้เพราะว่ามันเต็มมือค่ะ โอ้โห ดูแปลง ฟาร์มเป็นฟาร์มที่กว้างมากค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่มาเห็นผักที่เขากำลังที่จะต้องไถทิ้งบังเอิญเคลเนี่ย เป็นผักที่ทนหนาวมาก ทนอากาศเย็นมากๆเลย วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ